วันนี้พอดีคิดถึงเรื่องที่คุณครูไม่ใหญ่ เคยเล่าเรื่อง ที่คุณยายรับแขกกันเนาะคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงเนี่ยสมัยอยู่วัดปากน้ำบ้านธรรมประสิทธิ์ เรื่องของเรื่องก็คือมีผู้หญิงเนาะ สามีภรรยา ไอ้ไอ้ภรรยาน่ะศรัทธาคุณยาย แต่สามีก็ยังไม่ศรัทธา แต่ก็อยากจะลองลองถามลองของว่างั้นเถอะ ก็เลยเล่าเรื่องไปกับคุณยายเนาะทั้งสองคนเลย เสร็จแล้วก็เลยถามคุณยายสามีนะ ถามไปอย่างนั้นแหละ เล่าเรื่องว่า คุณยาย ผมอะไปต่างจังหวัดเนี่ย แล้วไปนอนที่ระเบียง เบียงเบียงระเบียงบ้านนะหรือชานบ้านนะ ก็พอดีเดือนหงาย ก็ได้สักระยะหนึ่งเนี่ย นอนแล้วตื่นขึ้นมามันเหมือนเห็น ตัวสูงๆเลยนะ ผอมๆสูงๆแล้วก็เดินข้ามเข้าไปอ่ะ เขาก็ตกใจ แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลยถามคุณยาย คุณยายก็หลับตาสักครู่หนึ่งแล้วก็บอกว่าอ๋ออันนั้นมันคือเปรต ชื่อรัศมี คุณรัศมี นะ เมื่อก่อนนี้นะชอบเอาของวัดนะ ตายไปแล้วก็ไปเป็นเปรตที่คุณเห็นนี่แหละ ก็เป็นญาติๆของคุณนั่นแหละ สามีคนนี้นะผู้ชายคนนี้ก็เลยงง ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ก็เลย มีโอกาสกลับไปบ้านนะเนาะ ก็ไปถามว่า คนชื่อรัศมีเนี่ย มีไหม ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกมีอีรัศมีอะมีมันตายไปแล้ว มันก็เข้าเข้าออกออกวัดนั่นแหละมันก็อยู่วัดนั่นแหละ เออจริงด้วยเนาะ ก็เลยว่าเออญาณของคุณยายเนี่ยอุบาสิกาจันขนนกยุงเนี่ยแม่นนะ เพราะนั่งสมาธิดีมากกับวิชาธรรมกาย ก็เลย ศรัทธาคุณยายกลับมากราบคุณยายอีกครั้งหนึ่งว่าเออทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องจริงที่คุณยายว่าก็เลยศรัทธาคุณยาย ก็เลยทำให้คิดถึงว่าเออเนาะสมัยตอนที่อาตมาบวชใหม่ๆเนี่ยมาอยู่บนดอยเนี่ย มาอยู่อยู่วัดหนึ่งนะ ก็มีเช้าหนึ่งก็มีโยมคล้ายๆแม่ชีเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่แม่ชี นุ่งขาวห่มขาวก็มาขออยู่วัดเนี่ยนะ ช่วงหนึ่ง ตอนเช้าก็จะมากวาดวัดไง ตอนนี้กวาดไปกวาดมาเนี่ย เห็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งเดินเข้ามา แล้วก็ร่างของเขาเนี่ย มันสูงใหญ่ นะสูงใหญ่เต็มวัดเลย ไม่ โยมคนนี้ก็งงอ่ะเอ๊ะทำไม พ่ออุ้ยทำไมตัวใหญ่อย่างนี้ ก็งงก็ไม่ได้ถามอะไรไม่ได้บอกลุงอ่ะ ก็มาถามเจ้าอาวาส ท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่าอ๋อลุงนี้เป็นกรรมการวัด แก มีอะไรในวัดเนี่ย เข้ามาวัดทีนี่มีปูนก็หยิบปูนมีมีดก็หยิบมีดมีไม้ก็หยิบไม้ มีอะไรก็แล้วแต่หยิบกลับบ้านก็หยิบกลับอะไรเงี้ย พระก็สงพระก็งงว่าเออ มันเป็นเปรตตอนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่แล้วเนี่ย ขนาดเป็นคนนะ แต่ร่างนั้น เปรตสวมร่างไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของวัดของวานะพวกเรา อย่าไปเอาเชียว เพราะสิ่งเหล่านี้เขาตานให้คนตาย เขา เขามาทำบุญด้วยด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของเขาเนี่ยแต่ละบาทเนี่ยเขาต้องการบุญ ต้องการให้กับพระศาสนา แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาเอาโดยไม่บอก ของพระของเจ้าเนี่ยของสงฆ์เนี่ย เปรตรออยู่ วิบากกรรมนี้มันใช้ยาวนานเลยนะ การเป็นเปรตเนี่ยไม่ใช่สนุกนะ มันสูงใหญ่ผอมหิวโหยนะสารพัดสารเพมันทรมานที่ยาวนาน เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ของวัดของวาเนาะ ก็อย่าไปเอาเป็นอันขาดแม้แต่ช้อนคันเดียว แม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในวัดเนี่ยเป็นของศรัทธาญาติโยมที่เขาทำบุญมาเนี่ย นะเทวดาเขารักษาอยู่นะก็ฝากไว้ทุกท่านเนาะ เราเป็นชาวพุทธก็ช่วยกันอุปถัมภ์ดูแลสนับสนุน นะของพระศาสนา